เรื่องวุ่นๆของพินัยกรรมหมื่นล้าน พินัยกรรมทำใหม่แล้ว อันเก่าต้องนำมาคืน หรือทำลายให้เห็นต่อหน้า หรือไม่ สวัสดีครับ ทนายพรรคเม่นบางผึ้ง สำนักกฎหมาย STP Inter Law วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพินัยกรรม จริงๆแล้วถ้าเป็นผู้ติดตามที่ติดตามช่องผมอยู่ ผมก็จะเคยพูดถึงเรื่องพินัยกรรมไปอย่างน้อยๆน่าจะคลิปสองคลิปแล้ว เพราะจริงๆแล้วส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นทนายสายครอบครัวสายจัดการมรดกสายนี้อยู่แล้ว เออ ก็เรียกได้ว่าเป็นทนายสายงานที่ที่ผมค่อนข้างจะอยู่ในเส้นทางเนาะ ก็จะมีความรู้ความเข้าใจพอสมควร อ่ะ ทีนี้เรื่องที่มันเป็นเหตุทำให้เป็นข่าวคึกโครมกันเนี่ย มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากตัวทนายตั้มไปเป็นทนายส่วนตัวให้คุณอ้อยอะเนาะ อย่างที่เราทราบข่าวกันดีและผมไม่นั่งรื้อฝอยหาตะเกียบมาก ทีนี้คุณอ้อยก็ให้ทนายตั้มทำพินัยกรรม ซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องปกติมากๆของคนที่มีทรัพย์สินเยอะๆ ผมเห็นมาหลายท่านแล้วนะ ไอ้พวกมีทรัพย์สินหลักร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านเนี่ย มักจะทำพินัยกรรม หลายคนทำแม่งทุกปี บางคนทำปีละหลายหนก็มี เออ ตามอารมณ์เนาะ ทรัพย์สินมันเยอะ ก็อย่างเงี้ยบางทีก็มีเยอะไปก็ ก็น่า น่าเป็นทุกข์เหมือนกันนะ เขาเรียกว่าไงอะ มันก็ห่วงนู่นห่วงนี่ห่วงนั่นนะ เราอยากเป็นคนรวย แต่ว่าอยากเป็นคนรวยที่ไม่ต้องแคร์ต้องอะไร เออ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องกลัววันหลังน้ำลดตอผุด หรือความผิดเราจะผุดขึ้นมา ทำอย่างสบายใจดีกว่า เอาเป็นว่า พฤติกรรมการทำนิติอาพินัยกรรมของทนายตั้มเนี่ย มันเป็นการกระทำที่คนเอามาวิพากษ์วิจารณ์กันว่า เฮ้ย แบบนี้มันถูกเหรอ มันทำได้เหรอ แล้วการกระทำดังกล่าวเนี่ย มันมีเจตนาส่ออะไรหรือไม่ นะ คือเรื่องแรกเลย พฤติกรรมฉบับแรกเนี่ยทำเป็นพินัยกรรมปกติ แต่ฉบับที่สองที่ทำขึ้นมาเนี่ย มีลักษณะที่ ค่อนข้างจะ มีข้อครหามากมายอยู่ในตัวนั้น ข้อแรกก็คือ กำหนดให้ทนายตั้มเป็นผู้จัดการมรดก สอง มีการ เว้นว่าง เอาไว้ เวลาปกติสัญญา ทำหนังสืออะไรต่างๆ ทุกอย่างเลยนะ จบปุ๊บเราก็จะต้องต่อตูดด้วยลายเซ็นเลย แต่ไอตัวพินัยกรรมฉบับนี้เสลอเว้นว่างช่องเบ้อเร่อเลย เหมือนเอาไว้ เขียนเพิ่มเติมหรือพิมพ์เพิ่มเติมอะไรหรือเปล่า นะ เออ นี่เป็นสองข้อที่ ทำให้ คุณอ้อยก็เป็นห่วงเรื่องนี้มันผิดปกติ หนำซ้ำหลังจากนั้น ทนายตั้มยังชอบชวนไปเที่ยว แบบ ไม่สมวัยเขาเรียกว่าไงเที่ยว ล่องแก่งบ้างเที่ยวภูเขาลงห้วย ไอ้ที่ท่องเที่ยวที่มันจะ แนว adventure แนว มีความอันตราย นะ แหล่งพวกนี้เวลาเป็นอะไรไปก็ มองเป็นอุบัติเหตุได้ไม่ยาก ถึงกับมีคนวิเคราะห์ว่าเฮ้ยทนายตั้ม ต้องการจะวางแผน ฆาตกรรมคุณอ้อย แล้วใช้พินัยกรรมฉบับนี้ฮุบมรดกหรือไม่ ทีนี้ มา ดูกันทีละข้อข้อแรก ตัวการตั้งให้ ใครเป็นผู้จัดการมรดก โดยปกติสามัญแล้วการจะตั้งใครให้เป็นผู้จัดการมรดก มักจะต้องเอาคนที่ มีส่วนได้ส่วนเสียในทรัพย์สินนั้นๆ ส่วนใหญ่ก็เป็นทายาทที่จะต้องได้รับ มรดกกองนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อมีพินัยกรรม เจ้าของทรัพย์มรดก ก็สามารถเลือกได้ว่าใครอยากจะอยากจะให้ใครเป็นผู้จัดการมรดก ใครที่เป็นคนที่เขา ไว้เนื้อเชื่อใจ เป็นที่สุด ว่าจะดูแลมรดกก้อนนี้แบ่งสรรปันส่วนให้ ทายาทของเขา ตามที่เขาต้องการ ซึ่งจริงๆแล้ว ไม่ใช่เรื่องที่ แปลกขนาดนั้นที่จะให้ทนายที่เขาเชื่อใจ เป็นผู้จัดการมรดก นะ ผมบอกเลยว่ามีไม่น้อย แต่ ถ้าผมเป็นทนายส่วนใหญ่ผมไม่อยากเอาคอไปวางไปพาดผมไม่อยากยุ่งกับทรัพย์สิน ผมก็จะแนะนำให้ตัวลูกความเนี่ย เลือกบุคคลที่เขา ไว้เนื้อเชื่อใจที่สุด ถ้าเป็นอย่างคุณอ้อยเนี่ย ก็อาจจะเป็นคุณเลขา นะหรือไม่ก็ บุตรสักคนของคุณอ้อยที่คุณอ้อย เชื่อมั่นเชื่อถือว่า เป็นคนที่จะดูแลมรดกของคุณอ้อยได้อย่างยุติธรรมตามที่คุณอ้อยแสดงเจตนารมณ์ไว้ใน ตัว พินัยกรรมนั้นๆอ่ะ ทีนี้ไอ้เรื่อง ตั้งทนายตั้มเป็นผู้จัดการมรดก พูดง่ายๆ พอในพินัยกรรมเนี้ยตั้งทนายตั้มเป็นผู้จัดการมรดกผลมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผลคือ วันดีคืนร้ายเมื่อคุณอ้อย ถึงแก่ความตายจะด้วย ท่าทีไหนไม่รู้แหละ ถ้าคุณอ้อยตาย ทนายตั้มก็จะอ้าง ตัวพินัยกรรมฉบับนี้ ร้องต่อศาลขอตั้งตัวเองเป็นผู้จัดการมรดก ทีนี้ การเป็นผู้จัดการมรดกแล้ว ก็ต้องนำไปแบ่ง ถ้ามี ตัว พินัยกรรมก็ต้องแบ่งตามพินัยกรรม ถ้าไม่ปรากฏพินัยกรรม ก็ต้องแบ่งตามกฎหมาย ส่วนใหญ่เนี่ยมีลูกกี่คนก็หารกันเท่านั้น นะผมไม่รู้คุณอ้อยมีกี่คนไม่ได้ตามละเอียดขนาดนั้นเอาเป็นว่าคุณอ้อยมีลูกกี่คนก็แบ่งสรรปันส่วนไป สามีก็ได้ครึ่งหนึ่งกับหนึ่งส่วน แชร์กับลูกอันนี้คือตามกฎหมายกรณีไม่มีพินัยกรรม กฎหมายก็แบ่งไว้ค่อนข้างยุติธรรมแล้ว แต่ในเมื่อมีพินัยกรรมก็ต้องแบ่งตามเจตนารมณ์ของผู้ตาย ของเจ้ามรดก อ่ะ ผลที่จะเกิดเมื่อทนายตั้มเป็นผู้จัดการมรดก คำว่าผู้จัดการมรดกเนี่ย มันสามารถจัดการมรดกได้ทั้งหมดเลย จะเอาไปปู้ยี่ปู้ยำอีท่าไหนก็ได้ หมื่นล้าน เขาจะโอนเข้าชื่อทนายตั้มทั้งหมด ก็ได้ คำถามว่าทำได้อย่างไร ทำได้ครับ เป็น สิทธิ์ของผู้จัดการมรดกที่จะทำอย่างไรก็ได้กับมรดก ทั้งนี้ถ้าผู้จัดการมรดกไม่จัดการมรดกตามพินัยกรรม หรือตามข้อกฎหมาย มันก็มีโทษอาญารออยู่ เป็นเรื่องของการยักยอกทรัพย์มรดก ซึ่งโทษมันสูงกว่ายักยอกปกติ เพราะยักยอกทรัพย์มรดกเนี่ยเป็นการยักยอกโดยใช้คำพิพากษาของศาลยักยอก คำถามคือ ถ้าคุณได้หมื่นล้านไปแล้วอยู่ในมือ จะโดนคดีก็โดนเถอะ เป็นผมนะ อันนี้พูดแบบ รู้ รู้กัน มรดกอ่ะ เป็นผู้จัดการให้ได้ก่อน เงินน่ะ มันอยู่ในมือเราทั้งหมด เป็นผมนะ ผมเป็นทนายตั้มนะ มีหมื่นล้าน ผมไม่อยู่แล้วประเทศไทยอ่ะ ผมก็หนีไปอยู่ประเทศที่สาม ที่กฎหมาย ตามผมไม่เจอตามผมไม่ถึง นะ นี่คือ ความเลวร้ายของการมีผู้จัดการมรดกและผู้จัดการมรดกฮุบมรดก ในเส้นทางการทำงานของผมคดีจัดการมรดกแล้ว ผู้จัดการมรดกฮุบ เจอมานับครั้งไม่ถ้วน นับครั้งไม่ถ้วน เป็นเรื่องปกติ เลย นะ ต้องมาขึ้นโรงขึ้นศาลฟ้องกันอีก แต่ว่าถ้าทนายตั้มเป็นผู้จัดการมรดก ทนายตั้ม สามารถเอามรดกหมื่นล้านนี้ ไปเข้าตัวได้ทั้งหมด ถึงมันจะผิดกฎหมายก็เถอะ แต่ป่านนั้นทนายตั้มก็มาอยู่ประเทศไทยแล้ว อุ้มลูกอุ้มเมียหนีไปต่างประเทศหมดแล้ว นี่คือความเป็นจริง เชื่อผมเถอะ นะ ยังไงซะ ล้อมคอกก่อนวัวหายก็ย่อมดีกว่า คือ ถ้าวัวหายไปแล้วคุณมา บอกว่า เฮ้ย ฉันจะต้อง ถ้าเขาทำไม่ตรงตามกฎหมาย เขาก็มีความผิดฐานยักยอกทรัพย์มรดกนี่นะ เฮ้ย แต่วัวมันหายไปแล้ว มึงจะมานั่งฟ้อง แล้วฟ้องมันจะเหลือเหี้ยอะไรคืนมึงหรือเปล่า มันก็เก็บไปซุก เก็บไปซ่อน เอาไปใช้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นอันตรายมากๆ ผู้จัดการมรดกนะ แนะนำเป็น ทายาทที่เชื่อใจจริงๆ หรือบุคคลที่สามที่คุณเชื่อใจจริงๆ โดยการ ทำพินัยกรรม ตั้งผู้จัดการมรดกเนี่ยก็สามารถกำหนดค่าสินไหม ให้กับตัวผู้จัดการมรดกได้ ก็เป็นค่าจัดการมรดกค่าเสียเวลาค่าเหนื่อยนั่นแหละ อ่ะก็กำหนดไปตามสมควร ทั่วไปก็ให้แสนสองแสนเป็นน้ำจิ้มเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะเป็น ค่าเสียเวลาให้เขา อ่ะอย่างเงี้ยถ้าเกิดตั้งทนายพรรคเป็นผู้จัดการมรดก ผมถึงบอกไงว่าเฮ้ยมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะนะทำได้ไอ้ทำได้ทำได้เป็นเรื่องปกติด้วย แต่เชื่อใจทนายคนนั้นได้แค่ไหน ผมก็ สัญญาไม่ได้ว่าคนทุกคนจะซื่อตรงกับคุณทั้งหมด คือคนสมัยนี้มันรู้หน้าไม่รู้ใจมันอันตราย ปลอดภัยไว้ก็ดีกว่านะ เอาเป็นว่า ตั้งเป็นทายาท ถ้าอย่างเงี้ยก็ตั้งคุณสามีก็ได้ หรือบุตรสักคนที่คุณเชื่อใจก็ได้อันเนี้ยค่อนข้างจะเซฟที่สุด อ่ะประเด็นที่สอง การเว้นว่างไว้ ใน พินัยกรรม พินัยกรรมเนี่ยเขาก็จะเขียนรูปสนักลักษณะ คล้ายๆสัญญาก็คือเขียนหัวขึ้นมาข้าพเจ้าบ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 ้า มี มรดกดังนี้ จะแบ่งมรดกดังนี้ อ่าที่ดินผืนนี้ให้นายกที่ดินผืนนี้ให้นายขอ ส่วนพื้นดินผืนนี้ให้นางคอแล้วแต่ จะจัดสรรตามใจเจ้ามรดก พอเสร็จแล้วก็จะ ปิดท้ายด้วย ลงลายมือชื่อ ลายมือชื่อเจ้ามรดกลายมือชื่อ ทนาย ผู้ บันทึก แล้วก็ลายมือชื่อพยานสองคนทั่วไปจะเป็นงี้ฟอร์มนะ โดยเมื่อเขียนจบหน้ากระดาษเมื่อไหร่ การทำสัญญาหนังสือพวกนี้ นิยมจะทำกันให้จบในกระดาษแผ่นเดียว เพราะถ้าแม่งมีหลายแผ่นอาจจะมีการสอดการแทรกการเสียบ นะ ถ้ามีหลายแผ่นก็ต้องให้เซ็นทุกแผ่น นี่คือวิธีการ แผ่นเดียวแล้ว เขียนข้อความจบเมื่อไหร่ ก็จะต่อด้วยการลงลายมือชื่อเลย ทีนี้ไอ้ พินัยกรรมที่ทนายตั้มทำขึ้นมาเนี่ย ดีไซน์มาเป็นพิเศษ ส่อเจตนา โดยการเว้นช่องว่างระหว่างบรรทัดสุดท้ายที่เขียนเรื่อง จัดการมรดกเรื่องพินัยกรรมเนี่ย แล้วก็เว้นไว้เกือบครึ่งหน้า ค่อยลงชื่อ ถามว่าช่องว่างตรงนั้นจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง ช่องว่างตรงนั้น เขาอาจจะเอาไปพิมพ์เพิ่ม ก็ได้ เช่น อ่ะ ถ้าเกิดไม่ได้พูดเรื่องให้ทนายตั้มเป็นผู้จัดการมรดก ช่องว่างตรงนั้นก็อาจจะเอาไปพิมพ์ว่า โดยในการจัดการมรดกทั้งหมดเนี่ย ให้ นายสิทธาเบี้ยบังเกิดเป็นผู้ มีอำนาจจัดการมรดกแต่เพียงผู้เดียว โดยให้ แบ่งทรัพย์สินทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ แก่ผู้จัดการมรดก อะไรอย่างเงี้ย มันก็เกิดขึ้นได้ นี่คือความเจ้าเล่ห์ ผมใช้คำว่าเจ้าเล่ห์ ไม่ใช่คำว่าฉลาด นะ เจ้าเล่ห์คือฉลาดแกมโกง สันดานโจร ฉลาดแบบโจร ฉลาดจะโกงเขา ไม่ได้ฉลาดเพื่อ ประชาชน ไม่ได้ฉลาดเพื่อความยุติธรรม อ่ะ สองเรื่องนี้เป็นประเด็นดราม่า ทีนี้ในเมื่อมันมีการทำพินัยกรรมที่ มีกลิ่นตุยๆ อย่างที่บอกเนี่ย ก็น่าจะเป็นทีมงานคุณสนธิหรือเปล่า ก็แนะนำให้ ไปทำพินัยกรรมฉบับใหม่ โดยทำเป็น พินัยกรรม ฉบับแบบเมืองอะนะ ก็คือไป ทำที่เขตที่อำเภอ อันนี้ก็ทำได้ นะ ใช้ได้เหมือนกัน พินัยกรรมเนี่ยมันมีสามแบบ แบบแรกก็คือเขียนมือด้วยตัวเอง เซ็นลงลายมือชื่อเอง ก็ทำได้ แต่แบบที่สองกับสามจะเซฟกว่า แบบที่สองก็คือให้ทนายทำแล้วก็ ลงลายมือชื่อตัวคนทำตัวผู้บันทึกแล้วก็พยาน อันนี้เป็นแบบเอกชนแบบทนายทำ และแบบสุดท้ายก็เป็นพินัยกรรมแบบเมืองก็คือไปทำที่เขตที่อำเภอพร้อมพยานสองคนเหมือนกัน แล้วก็เจ้าหน้าที่ลงลายมือชื่อเป็นพยาน อ่ะ พูดได้ง่ายว่าทำพินัยกรรมฉบับใหม่แล้ว พินัยกรรมเนี่ยข้อกฎหมาย เขียนเอาไว้ว่า เมื่อมีฉบับใหม่กว่าทำฉบับใหม่กว่าแล้ว ไอ้ พินัยกรรมฉบับก่อนๆทั้งหมด เป็นโมฆะ ก็คือใช้งานไม่ได้ ยกเลิกไปแล้ว อ่ะโมฆะก็คือ เลิกใช้ไม่ได้เลยทั้งมันต้องยกเลิกทั้งหมดเลยนะ ทั้งหมดเป็นโมฆะ ก็เหมือนที่ทนายตั้มทำฉบับแรกให้แล้วพอทำฉบับที่สอง ที่ทนายตั้มเป็นผู้จัดการมรดกฉบับแรกก็เป็นโมฆะไป แล้วพอมาทำฉบับล่าสุด ฉบับเมืองเนี่ย ตัวเก่าทั้งหมดก็ต้องเป็นโมฆะไปโดยอัตโนมัติ คำถามที่ว่า พอทำพินัยกรรมฉบับใหม่แล้ว พินัยกรรมฉบับเก่า จะต้องนำมาคืนหรือทำลายให้เห็นตรงหน้าหรือไม่ จึงไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้น แต่ในทางปฏิบัติ ในทางความสบายใจดีกว่า ใช้ความนี้ ใช้คำว่าความสบายใจ ก็สมควรแก่การที่จะคืนหรือทำลายให้เจ้ามรดกนั้นสบายใจนะ แต่ไอ้ที่ทนายตั้มอ้างว่ามันหายไปแล้ว มันทำลายไปแล้ว โดยปากเปล่า ถือว่าค่อนข้างผิดสันดานผู้รู้กฎหมายมากๆ ผิดสันดานทนายความมากๆ ทั่วไปแล้วทนายความรู้ดีว่าเอกสารเหล่านี้สำคัญแค่ไหน เฮ้ย มึงได้เงินเดือนเดือนละสามแสนทำพินัยกรรมให้เขา แต่มึงไม่เก็บพินัยกรรมให้เขา หรือทำลายโดยไม่บอกเขาไม่ให้เขารู้ เป็นไปได้ยังไง พินัยกรรมเนี่ย อ่ะ อย่างของสำนักงานผมเนี่ย ผมก็จะเก็บไว้เป็นแฟ้มแยกไว้เลย แฟ้มพินัยกรรม ก็เขียนกรอบพินัยกรรม พูดได้ง่ายว่า เฮ้ย มันเป็นเอกสารสำคัญ ที่ลูกความฝากฝังเอาไว้กับคุณ ถึงเวลา ตัวเจ้ามรดกตายเขาก็ให้ทนายมาเป็นคนเปิดพินัยกรรม แต่คุณบอกว่าคุณทำหายไปแล้ว หรือทำลายไปแล้ว มันเป็นไปไม่ได้ ผิดสันดานมากๆ คุณซุกเอาไว้ แน่นอน ที่ไหนสักแห่งไม่รู้ เออ ผมว่ามันค่อนข้างแย่นะ ฟังดูรูปเกมตอนนี้ก็ก็ค่อนข้างแย่อยู่แล้วนะ ทนายตั้ม โอ้โห ข่าวนี้ล่อมากี่สัปดาห์แล้วเนี่ย แต่เรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้ เพราะว่าในฐานะที่เป็นทนายสายครอบครัวอยู่แล้ว โดยตรงอยู่แล้วเนี่ย เรารู้สึกว่ามันมันไม่ใช่มากๆ เออ พฤติกรรมของของทนายคนนี้ที่อ้างตัวเป็นทนายประชาชนที่อ้างตัวว่าเป็นผู้มีความเก่งกาจช่ำชองทางกฎหมาย ยิ่งเก่งยิ่งอันตรายว่ะ กลายเป็นใช้ความฉลาดดังกล่าวเพื่อ เข้าข้างตัวเองให้ตัวเองได้ทรัพย์สินมากขึ้น คือปกติแล้วการเป็นที่ปรึกษากฎหมายเขาใช้คำนี้ ตำแหน่งที่ปรึกษากฎหมายเนี่ยผมก็รับอยู่ สองสาม บริษัท พูดง่ายๆว่ามีมีปัญหาอะไรก็โทรมาคุยกันได้ เออ ผมรับอยู่เนี่ย หมื่นสองหมื่นต่อบริษัท นะ ก็คือถ้าแค่โทรปรึกษาได้เมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถ้าจะให้ไปร่วมประชุมกรรมการด้วย อันนี้ผมรับอยู่เดือนละสามหมื่น ซึ่ง ก็ เรียกได้ว่าก็เป็น ก็เป็นเงินเดือนที่ ตามความรู้ความสามารถที่ ตัวผู้เรียกเนี่ยมั่นใจเชื่อใจว่า ฉันมีความรู้ความสามารถ ขนาดนี้สมควรแก่เงินขนาดนี้ ซึ่งทนายตั้มเนี่ย ได้รายเดือนเป็นค่าที่ปรึกษากฎหมายเดือนละสามแสน แต่พฤติกรรมทนายตั้ม กลับเผาผลาญ ทรัพย์สินของนายจ้าง แทนที่ มีที่ปรึกษากฎหมายแล้วจะช่วยเซฟ ช่วยเรื่องความปลอดภัย กลายเป็นว่าเลี้ยงโจรในบ้าน นะ คนที่เชื่อใจเอาเราไปจ่ายเงินแพงเอาโจรมาเข้าบ้านมาหลอกเงินสามสิบเก้าล้าน เนี่ยมันมันน่าไหม เป็นผมนี่ผมรักตายเลยนะให้เดือนละสามแสนเนี่ยผมถวายชีวิตให้เลยนะผมยอมทิ้งทิ้งงานทุกอย่างเลยนะ เพื่อเพื่อคุณ ถ้าคุณให้ผมสามแสนนะผมเลิกรับงานเลยผมเป็นทนายส่วนตัวให้คุณแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลย เออ ลองได้ขนาดนั้นจริงดิ เอาเป็นว่า วันนี้ก็เอาเรื่อง พินัยกรรมมาคุยกันนะเนาะมันเป็นประเด็นร้อนก็อยากจะเอามา พูดมาเล่าสู่กันฟัง เหมือนเดิมถ้าเห็นว่าคลิปนี้มันดีมันมีประโยชน์ มันน่าให้คนได้เห็นเยอะๆ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็แวะมาคอมเมนต์กันได้ สำหรับวันนี้ขออนุญาต สวัสดีครับ